สวัสดีครับ ผมเดวิดนะครับ วันนี้ผมพามาชมคอนโดที่ตึก 6 นะครับ คอนโด Park Origin Phrom Phong เป็นยังไงเดี๋ยวตามไปชมกัน สำหรับห้องนี้จะอยู่ชั้น 15 นะครับ เป็นห้องเดิมๆจากโครงการเลย ตอนนี้เจ้าของบอกขายนะครับ อันนี้จะเป็นห้อง toilet นะครับ ส่วนห้องทางด้านนู้นจะเป็น shower ตัวระเบียงนะครับ ระเบียงจะหันหน้าไปทางทิศใต้นะครับ ที่เห็นตรงนั้นก็คือถนนพระราม 4 แล้วก็ ตรงตึก ดำๆตรงนั้นก็ ตึกแอสปายนะครับ ก็สภาพเดิมๆครับจากโครงการมา ครับ เคาน์เตอร์ครัว สำหรับท่านที่สนใจนะครับ อยากจะเข้ามาชมคอนโดห้องนี้สามารถติดต่อผมได้ตามคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ